อยู่ที่เขตทุ่งครุค่ะ จากการที่เราได้พูดคุยกับคนแถวนี้ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือการเดินทางไปโรงพยาบาล ด้วยรถสาธารณะที่มีรถเมล์จำนวนน้อยสายมากๆ และเขตที่นี้ไม่มีโรงพยาบาลในสังกัดของกทมนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเวลาเดินทางไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาเดินทางกันยังไง
นี่ไงสองแถว สองแถว
อ๋อ
แต่รถเล็กอะรถรถซูบารุเล็ก
แต่เขตนี้มันไม่มีโรงพยาบาลเลยใช่ปะ
เออ เขากำลังจะดำเนินการสร้างอยู่เห็นสกสกได้ตรงไอ้เฉลิมพระเกียรติเนี่ย แต่ไม่รู้ไม่รู้ดำเนินการนี่ยังไม่ไม่ได้ไปดู
อ๋อสกเขาบอกว่ากำลังจะดำเนินการสร้างโรงพยาบาล
เออเห็นขึ้นป้ายขึ้นอะไรแต่อะไรเออเขตทุก
ในเขตนี้ เป็นโรงพยาบาลในกทมของกทม
ๆกทมใช่ใช่ใช่แต่แถวที่เนี่ยมันเดินทางลำบากนะ มีรถมาอยู่ผูกขาดอยู่สายเดียวยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อ่า
เขตทุ่งครุต้องมีโรงพยาบาลอ่ะเห็นเขาพูดอยู่ ถ้ามันอยู่มันใกล้บ้านก็ดี บางโรงพยาบาลไปอย่างราชบูรณะนั้นไปก็โอ้โหสุดยอดรอก็นาน
เรารอรถเมล์มาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วค่ะ แล้วสายแปดแปดก็ยังไม่มาเลย ก็คือเดี๋ยวลองลองเช็คจากแอปพลิเคชัน Via Bus เนี่ยที่เขาไว้ใช้รอรถเมล์กันเนี่ยค่ะ ปรากฏว่ารถสายแปดแปดไม่ได้เชื่อม จี พี เอส กับแอปพลิเคชันนี้ เราก็เลยไม่สามารถรู้ได้ว่าตอนนี้รถเมล์เนี่ยเดินทางถึงป้ายไหนแล้ว ก็คือรอต่อไป หรืออีกแผนหนึ่งเราคืออาจจะเปลี่ยนจากรถเมล์ไปนั่งรถคันเล็กก็คือรถกระป๋อแทน ก็คือ แอปพลิเคชันก็ไม่เชื่อมกับรถสายนี้เฮ้ยคันนั้นเปล่า คันนั้นเปล่า
หลังรอรถประมาณ ยี่สิบ นาทีรถเมล์สาย แปดสิบแปด ที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลราชบูรณะก็มาถึงค่ะ ในรถมีคนไม่มาก อาจเพราะคนส่วนใหญ่เลือกใช้บริการรถประเภทอื่นที่ไม่ต้องรอนานมากกว่า ในตอนแรกเราคาดว่าจะใช้เวลาเดินทางไม่ถึง สิบ นาที เพราะระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร แต่เราใช้เวลาเดินทาง ยี่สิบ นาที เพราะบริเวณถนนประชาอุทิศการจราจรติดขัด หลังฝ่ารถติดเราก็เดินทางมาถึงโรงพยาบาลราชบูรณะค่ะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชน และเป็นหนึ่งในห้าโรงพยาบาลเอกชนในเขตราชบูรณะ เพราะเขตนี้ก็ไม่มีโรงพยาบาลในสังกัดกทมเช่นเดียวกับเขตทุ่งครุ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้คนในพื้นที่เขตทุ่งครุ หากเจ็บป่วยรุนแรงต้องเดินทางข้ามเขตไปยังเขตราชบูรณะ แต่หากเจ็บป่วยไม่มากนัก ก็เลือกที่จะไปรักษาที่ศูนย์บริการสาธารณสุข ซึ่งทั้งเขตมีเพียงสองแห่ง ขณะที่มีประชากรประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน
สิบสี่ล้าน ห
กทมเองก็เห็นปัญหานี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในที่ประชุมสภากรุงเทพมหานคร โดยสกเขตทุ่งครุ กิติพงษ์รวยฟูพันธ์ เคยยื่นกระทู้ถามสด เรื่องผลการศึกษาความเป็นไปได้ในการก่อสร้างโรงพยาบาลในพื้นที่เขตทุ่งครุ ที่ไม่มีทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน เห็นผลกระทบชัดเจนจากสถานการณ์โควิด ซึ่งล่าสุดกรุงเทพมหานครได้กำหนดพื้นที่ก่อสร้างโรงพยาบาลแล้ว อยู่ระหว่างดำเนินการ เขตทุ่งครุมีพื้นที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดแปดสี่ ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็นสองแขวงคือแขวงบางมดและแขวงทุ่งครุ จากการนำข้อมูลของเขตทุ่งครุทั้งสี่ด้าน คือด้านบริการสาธารณะ ด้านเศรษฐกิจ ด้านสวัสดิภาพ และด้านสิ่งแวดล้อมมาให้คะแนน พบว่าเขตทุ่งครุมีความน่าอยู่เป็นอันดับที่ สี่สิบหก จาก ห้าสิบ เขตของกรุงเทพโดยได้คะแนนรวม สิบเก้าจุดห้าห้า คะแนน จาก ห้าสิบ คะแนน ด้านบริการสาธารณะได้ สิบสามจุดสองห้า คะแนน ด้านเศรษฐกิจได้ เก้าจุดสามหนึ่ง คะแนน ด้านสวัสดิภาพได้ สิบห้าจุดสองห้า คะแนน และด้านสิ่งแวดล้อมได้คะแนน สี่สิบจุดสามแปด คะแนน จากการจัดอันดับของ Bangkok Index สองพันยี่สิบสี่ พบว่าเขตที่ได้คะแนนความน่าอยู่สูง มักจะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่กรุงเทพชั้นใน ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ และมีงบประมาณในการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานมากกว่า เมื่อเทียบกับจำนวนประชากร ส่วนเขตที่ได้คะแนนความน่าอยู่น้อย มักจะอยู่ในพื้นที่กรุงเทพชั้นนอกและชั้นกลาง ซึ่งได้คะแนนในด้านบริการสาธารณะและเศรษฐกิจต่ำเมื่อเทียบกับจำนวนประชากร ต้องดูว่าความพยายามปรับแก้พรบบริหารราชการกรุงเทพมหานครใหม่ที่ใช้มานานกว่า สี่สิบ ปี จะช่วยทำให้ปัญหาที่คนในเขตทุ่งครุประสบอยู่คลี่คลายลงอย่างไร และจะช่วยทำให้เขตของพวกเขาน่าอยู่มากขึ้นแค่ไหน เมธาวีทวีผล ThaiPBS รายงาน
อย่างที่คุณเมธาวีรายงานไปนะครับว่านอกจากจะมีเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ยังเกิดปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขการไปกระจุกตัวความเจริญอยู่แค่ในบางพื้นที่เท่านั้นนะครับซึ่งจากการจัดอันดับนะครับก็จะเห็นว่าหลายพื้นที่เลยนะครับที่มีปัญหาอยู่ในเขตรั้งท้ายเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำด้วยเหมือนกันนักวิชาการนะครับเขาก็เลยเสนอว่ากทมครับควรจะใช้โจทย์นี้เนี่ยแหละครับในการแก้ปัญหาบรรจุเข้าไปไม่ว่าจะเป็นตัวของพรบกรุงเทพหรือว่านโยบายต่างๆนะครับในการแก้ปัญหาทั้งเชิงของงบประมาณเรื่องของการแก้กฎหมายเพื่อให้สามารถแก้ปัญหาในโจทย์ของพื้นที่ต่างๆได้มากยิ่งขึ้นครับ
นิดหนึ่งตลาดเทศบาลไหมหรือตลาดเอกชน
คุณผู้ชมครับรองศาสตราจารย์วีรศักดิ์เครือเทพอาจารย์คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวิเคราะห์ถึงการจัดอันดับจากค่าดัชนีความน่าอยู่ครับพบว่าเขตที่ได้รับการจัดอันดับดีๆมักจะอยู่ในโซนกรุงเทพชั้นในนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญมีความหนาแน่นของเศรษฐกิจและประชากรโดยมองว่าการจัดอันดับนี้นะครับจะเป็นโจทย์ที่สำคัญในการนำมาตั้งกลับคำถามนะครับในการทำงานเชิงบริการจัดการของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งหลายพื้นที่ก็ต้องบอกว่ามีการจัดอันดับออกมาแบบนี้ก็มีการตั้งคำถามด้วยเหมือนกันนะครับและอาจารย์เองก็มีข้อเสนอเรื่องของสิ่งที่น่าสนใจสองเรื่องหลักนะครับก็คือเรื่องของการกระจายเรื่องของอำนาจหน้าที่แล้วก็บริการการจัดการพื้นที่นะครับซึ่งในส่วนอำนาจหน้าที่จากปัญหาที่เกิดขึ้นครับก็จะพบว่าเป็นเรื่องที่กทมนั้นมีอำนาจโดยตรงสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายแก้ไขได้เลยเช่นการจัดการด้านสุขภาพการศึกษาการดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชนมีพรบกรุงเทพนะครับกฎหมายกระจายอำนาจระบุเอาไว้ส่วนอีกเรื่องก็คือกทมนั้นไม่มีอำนาจโดยตรงเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่หลายคนตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันเนื่องจากมีกฎหมายเฉพาะไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปาขนส่งที่มีหน่วยงานอื่นกำกับดูแลกทมอยู่แล้วนะครับจะทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เห มือนกัน บุคลากร
ขณะที่การบริหารจัดการนะครับทั้งเรื่องของการเงินการคลังและการมีส่วนร่วมของประชาชนรองศาสตราจารย์วีรศักดิ์ระบุว่าทั้งสองเรื่องนี้สามารถไปด้วยกันได้ครับผ่านการจัดงบประมาณแบบมีส่วนร่วมผ่านการ กระจายให้กับพื้นที่ต่างๆอย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นโดยให้ประชาชนนั้นรวบรวมข้อเสนอและกทมนั้นก็ลงไปดูแลหรือว่าประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ผลการจัดอันดับจากพื้นที่ความน่าอยู่น้อยนั้นดีขึ้นมากกว่าเดิมได้ ส่วนการจัดทำงบประมาณครับก็จะต้องมีการพิจารณาสูตรในการจัดสรรให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพปัญหานะครับโดยนำเรื่องของสภาพความเป็นอยู่สภาพเศรษฐกิจเข้าไปพิจารณาเพื่อให้เกิดการจัดสรรงบประมาณต่อหัวในสัดส่วนที่สูงขึ้นด้วยครับ
ผมคิดว่าหลักการนี้น่าน่าน่าจะต้องพิจารณาเหมือนกันว่า สำหรับเขตที่เรียกว่าตกตัวชี้วัดหรือจัดอันดับแล้วอยู่ท้ายตารางเนี่ยนะครับ ควรหรือเปล่าควรหรือเปล่าที่จะต้องถ่วงน้ำหนักค่าดัชนีความยากลำบากในการดำรงชีวิตในการอยู่อาศัยด้านสุขภาพหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับให้เขาได้รับการจัดสรรงบประมาณในสัดส่วนที่สูงขึ้นเพื่อให้ปัญหามันทุเลาลงได้เร็วที่สุดแล้วก็พัฒนาได้ได้ได้เท่าเทียมหรือใกล้เคียงกับเขตพื้นที่ชั้นในเนี่ยที่มีความ เป็นอยู่ในด้านต่างๆที่อยู่ในฐานะที่ค่อนข้างดีกว่าฉะนั้นเนี่ยสูตรการจัดสรรงบประมาณเนี่ยนอกจากการมีส่วนร่วมแล้วเนี่ยนะครับผมว่ามันต้องกลับมานั่งทบทวนนะโดยใช้ดัชนีชี้วัดที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการการมานั่งวิเคราะห์ปัญหากันนะครับ
ทีนี้นะครับพอไปถามเรื่องของความพยายามในการแก้พรบกรุงเทพของกทมจะแก้ความเหลื่อมล้ำได้จริงไหมรองศาสตราจารย์วีรศักดิ์บอกนะครับว่าความตั้งใจในการแก้พรบกรุงเทพนั้นมีมานานเกินสิบปีแต่ว่าไม่สำเร็จครับซึ่งการแก้กฎหมายนั้นก็ถือว่าเป็นเจตนาที่ดีเพื่อที่จะให้การจัดการต่างๆของกทมนั้นมีความราบรื่นและมีประสิทธิภาพมุมมองของอาจารย์ก็ยังมองว่าต้องเป็นไปเพื่อการบริหารจัดการสาธารณะที่ดีขึ้นและเกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับรวมถึงเป็นการแก้เพื่อที่จะให้เกิดธรรมาภิบาลโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นการทำงานที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนรวมไปถึงข้อเรียกร้องต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่การตอบสนองผู้ที่มีอำนาจหรือกลไกราชการเท่านั้นนะครับ รองศาสตราจารย์วีรศักดิ์ก็ยังย้ำด้วยว่าถ้าจะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของอำนาจหน้าที่หรือว่าความคล่องตัวในการจัดบริการสาธารณะจะมองแค่การแก้ไขพรบกรุงเทพเพียงฉบับเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับต้องมองทั้งระบบด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดบริการรถเมล์อาจจะต้องกลับไปแก้ที่กฎหมายของกรมการขนส่งทางบกเป็นต้นครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเรื่องของการแก้ปัญหาในกรุงเทพเอาเฉพาะการจราจรเนี่ยแหละครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขสมกนะครับกรมขนส่งทางบกตำรวจจราจรนะครับเรื่องนี้หลายคนหลายปีที่ผ่านมาก็รับทราบถึงปัญหานี้ดีนะครับซึ่งแนวทางที่กทมเองพยายามผลักดันในการแก้ปัญหามาหลายสิบปีรวมจนถึงเวลานี้ก็คือการร่างพรบกรุงเทพออกมาเพื่อที่จะแก้ปัญหานั่นเองนะครับโดยในช่วงของ บี เค เค Expo สองพันยี่สิบห้า สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกว่ามีการรับฟังเสียงของคนที่มาร่วมงานในกิจกรรมด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญนะครับของกรุงเทพมหานครในการที่จะมีพรบฉบับใหม่ออกมาเพื่อที่จะบริหารราชการให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่คนในกทมนะครับต้องอยู่กับร่างกฎหมายฉบับเดิมที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมานานถึง สี่สิบ ปีเลยนะครับคุณผู้ชมหลายคนที่มาร่วมกิจกรรมบอกว่าสถานการณ์ในปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปมันต่างไปจาก สี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับการแก้ปัญหาจะขยับไปข้างหน้าได้ก็อาจจะต้องมีการปลดล็อกเงื่อนไขปลดล็อกงบประมาณแล้วก็ปลดล็อกเรื่องของการทำงาน ปฏิบัติหน้าที่ของคนในกทมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการรับฟังทั้งในส่วนของออนไลน์นะครับทางเว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครรวมไปถึงในงาน บี เค เค Expo ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีความพยายามในการรวบรวมข้อมูลข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ของภาคประชาชนเข้าไปอยู่ในร่างฉบับดังกล่าวด้วยแล้วก็เตรียมที่จะเสนอกระทรวงมหาดไทยเพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาตามกฎหมายซึ่งคาดว่า สอง เดือนก็น่าจะแล้วเสร็จครับ คุณผู้ชมครับนี่เป็นบรรยากาศในเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนภายในงาน บี เค เค Expo สองพันยี่สิบห้า ครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาณอาคารพิพิธภัณฑ์สวนป่าเบญจกิติครับเพื่อที่จะรับฟังความเห็นเพิ่มเติมต่อพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หรือพรบกรุงเทพนะครับภายใต้โจทย์ ห้า ประเด็นด้วยกันนะครับก็คืออำนาจหน้าที่การปกครองสภาพลเมืองเขตงบประมาณและการทุจริตครับ โดยนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวถึงความสำคัญของเวทีในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นตลอด สาม ปีของทีมบริหารกทมในชุดของนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับที่เป็นสิ่งที่แก้ไขได้ยากเพื่อที่จะนำมาให้ประชาชนคนกรุงเทพรวมถึงผู้ที่มาร่วมงานในกิจกรรมครั้งนี้นั้นได้รับทราบนะครับว่าปัญหามันเกิดจากอะไรและสิ่งที่กทมนั้นแก้ไขไม่ได้เกิดจากความไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานใดบ้างนะครับพร้อมทั้งระบุปัญหาทั้งหมดลงไปในเว็บไซต์ สองห้าสองแปด แบงคอก ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเขาระบุปัญหาเอาไว้คร่าวๆอยู่ที่ สิบสาม เรื่องนะครับอย่างเช่นทำไมฟุตบาททำแล้วต้องมาขุดอีกถนนทำแล้วทำอีกปัญหาร้องเรียนแท็กซี่ตุ๊กๆจอดกีดขวางไม่สามารถไล่ได้ซึ่งหลายเรื่องหลายอย่างก็เป็นเรื่องที่กทมนั้นอยากจะแก้ไขแต่ว่าทำไม่ได้นะครับก็เลยเอาปัญหาต่างๆเหล่านี้แหละครับมาให้ผู้ที่ตอบแบบสอบถามนั้นได้รับทราบกันนะครับ นอกจากนี้นะครับกทมก็ยังนำข้อเสนอที่ฝ่ายบริหารและทีมสำนักกฎหมายร่างประเด็นปัญหาออกมารวมไปถึงแนวทางในการแก้ไขต่อร่างให้ประชาชนนั้นได้ติดตามก็พบนะครับว่ามีผู้ที่เข้ามาตอบความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยครับซึ่งปัจจุบันเว็บไซต์นั้นเปิดมาเกือบสองเดือนแล้วครับมีกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ความคิดเห็นด้วยกันส่วนใหญ่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยกับข้อเสนอที่กรุงเทพนั้นเสนอแต่ก็มีความคิดเห็นอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าเห็นว่า สิบสาม ปัญหาที่ระบุในเว็บไซต์นั้นไม่มากพอครับต้องการที่จะเสนอปัญหาอื่นๆอีก อยู่ที่ ห้าพันสามร้อย ความคิดเห็นด้วยกันเลยนะครับซึ่งกทมเองก็จะรวบรวมไว้ทั้งในเว็บไซต์แต่ว่าผู้ว่ากทมเองก็มองเห็นนะครับว่าสิ่งที่ได้ทางออนไลน์นั้นอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการเปลี่ยนแปลงก็เลยเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนภายในงาน บี เค เค Expo สองพันยี่สิบห้า เพื่อที่จะรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมนั่นเองครับ
เราคิดว่าบางเรื่องเนี่ยเราอยากจะต่อยอดจากจากข้อจำกัดพวกนี้ไปสู่การแก้เชิงโครงสร้างมากขึ้น ก็เลยคิดว่ากฎหมายอำนาจเราที่มีเนี่ยงานเนี่ยต้องมีอำนาจมากขึ้น เงินเนี่ยเราต้องมีรายได้มากขึ้น ถ้าเทียบกับมหานครอย่างโตเกียวอ่ะเขามีรายได้มากกว่ากทมสี่สิบเท่า เท่ากับว่าโตเกียวพัฒนาหนึ่งปีอ่ะเราต้องใช้สี่สิบปี ในการพัฒนาให้เท่ากับเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นรายได้เราต้องเก็บมากขึ้น แล้วก็เรื่องคนเพราะมีหลายคนพูดว่าเราต้องมีการเลือกตั้งผอเขตไหมเราต้องมีการแบ่งกทมให้เล็กลงไหมก็จะเป็นสามเรื่องหลักที่ผมคิดว่าอยู่ในร่างใหม่ที่เรากำลังทำ
รับความคิดเห็นนะครับทั้งในเว็บไซต์และเวทีครั้งนี้กทมระบุว่าจะนำมารวมไว้ในร่างพรบกรุงเทพครับซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสองเดือนนับจากนี้ก่อนเสนอไปที่กระทรวงมหาดไทยจึงจะนับเป็นกระบวนการที่หนึ่งเพื่อที่จะทำประชาพิจารณ์ตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไปครับ